สวัสดีค่ะ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ นี่ค่ะ นี่อย่างวันนี้จะขอด่าจะไม่เก็บอารมณ์ไว้อีกแล้วนะเมื่อวานนี้ฟ้าจังทำคลิปอันนี้ คลิปผัวไม่ปี้จ้า โถแล้วก็มี อะไรนะเฟซบุ๊ก ID อยู่สองคนสองสามคนนะเขามาด่าฟ้านะจ๊ะ มันบอกว่าเนี่ยป้าฟ้าป้าฟ้าป้าฟ้านะทำแต่ก่อนหนูก็ชอบป้าฟ้านะคะเพราะป้าชอบป้าฟ้าทำคลิปทำอาหารเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ป้าฟ้ามาใส่ยกทรงทำคลิปเนี่ยหนูไม่ชอบเลยค่ะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีโถยดอกทองนี่กูจะบอกอะไรให้นะใจคอมึงจะให้กูทำคลิปทำกับข้าวทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอฮะมึงไม่ให้กูเนี่ยทำคลิปอย่างอื่นสไตล์อื่นปลดปล่อยอารมณ์ของกูบ้างเลยเหรอฮะกูก็เครียดเป็นแล้วคนอื่นเขาเห็นเขาดูเขาก็หัวเราะเขาก็ชอบ อีดอกทองนี่ กูทำคลิปโซเชียลแทนได้กูทำคลิปลงโซเชียลมีเดียเนี่ยนะพวกกูต้องการคลายเครียดฮะอีดอกไม่ใช่มาประกวดมารยาท อีหน้าหนังหีมึงไม่ชอบมึงไม่ต้องมาดูกูเลิกติดตามกูไปเพราะไอ้3 ID ที่มาด่ากูเมื่อวานเนี้ยกูกดเข้าไป ดูในโปรไฟล์มึงใน about ในเกี่ยวกับตัวพวกมึงไม่เห็นมึงมากดตามกูไม่เห็นมึงมา add friend กูเลยโถสารแหน่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเพราะคนอีกแสนกว่าคนอีกหมื่นกว่าคนเขาดูแล้วเขาชอบโอเคเปล่าแค่นี้นะ ทำกวาดบ้านก่อนฉันไม่โตจบป่ะจุบจุบยศชา จำไว้ กูไม่ได้มาประกวดมารยาท
Banana.